ทริปสุดเท่ One Day แบบ Extreme ช่างภาพเขาปรามาสผมว่า ยังไงอ่ะก็เปียกแน่นอนผมไม่คิดเองไม่เปียกหรอก แต่พอผมเรียนครูแล้วเปียกร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมเปียกแน่ๆเลย มันขยับ step มาเป็น หก เอ เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ลองดู คือเนื้อเต่าเขาอะแทบจะละลายไปกับปากเลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง สัปดาห์นี้อยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับถ้าเจอโจอี้แน่นอนว่าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไปลุยไปทำกิจกรรม Extreme Adventure ลุยๆกันตลอดทั้งวัน วันนี้ผมพาทุกคนมาที่จังหวัดกรุงเทพครับหลายคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยแล้วกรุงเทพมันจะลุยมันจะ Extreme มันจะทำกิจกรรม Adventure ได้ยังไงนะครับวันนี้เราได้เลือกมาทั้งหมดสามสถานที่ที่จะทำให้ทุกคนลืมภาพกรุงเทพที่มีแต่ห้างห้างแล้วก็ห้างไปเลย เริ่มต้นที่แรกนะครับผมจะพาทุกคนไปที่ Crazy Windy ที่นี่นะครับจะเป็นกีฬา windsurf จะลักษณะคล้ายๆกับการแล่นเรือใบแต่เราจะแล่นบนบอร์ดหลังจากนั้นจะพาทุกคนไปปีนหน้าผาที่เรียกว่าสูงที่สุดในกรุงเทพที่นี่ชื่อว่า Lock Domain Climbing Gym นะครับและสุดท้ายนะครับจะพาไปชิมอาหารอร่อยๆนะครับชื่อว่าร้านเนื้อแคมป์ไฟเป็นฝีมือของ MasterChef Junior ซีซั่นสองน้องฟิจิเปิดร้านนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะไปลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เรามีธีมด้วยชื่อว่าทริปสุดเท่ One Day แบบ Extreme ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยที่แรกกันเลยครับไป เอาละครับเรามาถึง location แรกแล้วที่นี่คือ Crazy Windy นั่นเองนี่หาดทรายให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรามาอยู่ที่ทะเลแต่ไม่ใช่ครับตรงนี้เนี่ยคือยังอยู่ในโซนของกรุงเทพอยู่นะครับผมจะพาทุกคนมาเล่นกีฬา windsurf หรือว่าที่หลายคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรือใบจริงๆแล้วมันเป็นกีฬาสองชนิดผสมกันนะครับนั่นก็คือบอร์ดแล้วก็เรือใบผสมเข้าด้วยกันการที่เราจะเล่นกีฬา windsurf ได้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างและใช้ทักษะนานแค่ไหนกว่าเราจะสามารถยืนบนบอร์ดและไปกับแรงลมและน้ำได้พร้อมแล้วไปเลยเลยครับไปตามมา และตอนนี้นะครับอยู่กับพี่หนุ่ยแห่ง Crazy Windy แล้ว สวัสดีครับพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผมหนุ่ยนะครับเป็นครูฝึกสอนกีฬา windsurf อยู่ที่ Crazy Windy นะครับ windsurf มันประกอบด้วยกีฬาสองส่วนก็คือหนึ่งเรือใบ
ครับ
นะครับสองกระดานโต้คลื่น
อืม
ซึ่งเป็นกีฬาที่ใช้พลังธรรมชาติเป็นหลักหนึ่งคือเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยสองเราได้ใกล้ชิดธรรมชาติ
อ่าเพราะเราไม่ต้องมีเครื่องยนต์เลย
ใช่ครับแล้วเราก็ได้ความสนุกได้การออกกำลัง
ครับ
อ่าแน่นอนเป็นกีฬาที่ใช้ลมหลักๆเลยต้องรู้ก่อนลมมาทางไหนเพราะทิศทางลมเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางแล่นของเรา
อืม อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์นิดนึงว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
นะครับก็ประกอบไปด้วยสองส่วนตัวกระดานหรือตัวบอร์ดแล้วก็ประกอบไปด้วยส่วนใบ
ครับผม ครับ ครับ
หนึ่งเสาสองบูม
บูม
บูมก็เหมือนพวงมาลัยหรือการจับเพื่อควบคุมทิศทาง
ครับ บูมเสาเชือก
ใช่ครับเชือกดึงใบครับครูสาธิตก่อน
โอเคครับ ได้ครับครู
นะครับ
เชิญครับ
ขึ้นบริเวณกึ่งกลางบอร์ด
ครับผม
เอาเข่าไปวางค่อมเสาไว้
ครับ
นะครับจะใช้มือดันหรือยังไงก็ได้เอาฝ่าเท้าใช่ฝ่าเท้าไปยืน
ขอยืนให้ได้ก่อน ครับ
ต้องอยู่บนเส้น center line เสมอ
อ๋อ
เปรียบเทียบใบเป็นบานประตู
ครับ
เราดึงมือหลังเข้ามาเหมือนการปิดประตูเข้ามา ใบตั้งฉากกับลม ใบรับลมเต็มที่เรือวิ่งไปข้างหน้า
โอ
นะครับอันนี้เป็นการควบคุมความเร็ว
้ ครับ บอกตรงๆผมตื่นเต้นมากเลยครู
ไม่ต้องตื่นเต้นครับเดี๋ยวครูสอนประกบไปด้วยนะครับนักเรียนลืมตรงไหนไม่ต้องกลัวครูสอนทุกขั้นตอน
ได้ครับ ได้ครับ ช่างภาพเขาปรามาสผมว่ายังไงอ่ะก็เปียกแน่นอนผมไม่คิดเลยไม่เปียกหรอกแต่พอผมเรียนครูแล้วเปียกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเปียกแน่ๆเลย
ครับ ครับ <laughs> ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ
โอเคครับได้เลยครับ
ไป let's go ครับ
ครับ
โอเค
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
ขอบคุณมากครับคุณหนุ่ย
ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ
แม่ใครจะเชื่อครับว่าผมไม่ตกน้ำเลยโอ้เก่งจริงๆไม่มีใครชมก็ชมตัวเองครับแต่ต้องบอกว่า
<laughs> เก่งมากเก่งมาก <laughs> เก่งมากครับ
ผมได้ครูดีจริงๆครูหนุ่ยนี่คือประกบแล้วก็สอนผมตลอดเวลาว่าต้องทำยังไงและที่สำคัญนะปลอดภัยด้วยเพราะผมก็ใส่ชูชีพตลอดเวลาคือใครที่ไม่เคยมาเล่นน่ะอย่างผมอ่ะรับรองว่าลองมาสนุกเพราะมันรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งเดียวกับสายน้ำแล้วเราควบคุมอะไรไม่ได้เพราะเราต้องรอแรงลมนะครูเนาะแล้วพอมันไปเรื่อยๆมันเหมือนเราอยู่กับตัวคนเดียว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
มันมีสมาธิมันปลดปล่อยนะครูเนาะ
ครับมันเป็นเสน่ห์ของกีฬาใช้ลม
สนุกมากเลย
ครับครับ
ถ้ามีคนอยากจะมาเล่นแบบผมแล้วไม่เคยเล่นมาก่อนเขาจะต้องทำยังไงมายังไงบ้างครับครู
ครับ ครับ ก็ติดต่อที่มา เฟซบุ๊กเพจ Crazy Windy ได้เลยครับ
ได้ครับก็ทักเข้ามาเลย
ครับ
มาแต่ตัวก็ได้เดี๋ยวครูจัดอุปกรณ์และดูแลอย่างดี
ครับ ครับ ยินดีครับ
ได้วันนี้ขอบคุณคุณหนุ่ยมากเลยครับสนุกมากๆเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ต้องบอกทุกคนนะครับว่าความสนุกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้วันนี้เรา
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
extreme ทั้งวันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปปีนหน้าผาที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพแต่จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปลุยกันครับไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำหลังจากที่ผมนะครับพาทุกคนไปเล่น windsurf หรือว่าเรือใบแต่ว่าร่างกายผมมันยังไม่เหนื่อยพอไงมันยังโหยหาการออกกำลังกายการทำกีฬา extreme ผมเลยพาทุกคนนะครับขับรถมาใกล้ๆนี้ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าบางนากมห้ากมหกนะครับจะชื่อว่า Rock Domain Climbing Gym นะครับจะพาทุกคนมาปีนหน้าผาจำลองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะครับที่มีขนาดกว้างถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรและสูงถึง สิบหก เมตรด้วยกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันลุยไปนี่วัดเท้าก่อนมีอันนี้ด้วยครับนั่นผมก็ถือไปเลยนะพี่เนาะและตอนนี้อยู่กับพี่จิวแล้วสวัสดีครับพี่จิวเป็นครูฝึกที่นี่นะครับที่วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นและอุปกรณ์ต่างๆสองอันนี้มีอะไรยังไงบ้างครับพี่จิว
สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นเข็มขัดรัดเอวนะครับ หรือเราเรียกกันว่าตัว harness นะครับผม
ครับผม
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ safety สำหรับคนที่ปีนนะครับผมเวลาปีนเราก็จะใส่ตัวนี้ขึ้นไปครับผม
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ chalk bag ครับผม ถ้าเหงื่อมันออกมือมันลื่นนะครับ เราก็ใช้ตัวเนี้ยช่วยซับเหงื่อ
อ่ะผมแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพี่จิวเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่นี่เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่โซนและความสูงความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้างครับ
ของเราจะแบ่งมี สาม ประเภทนะครับผมอย่างแรกก็คือตัว
อืม
top rope ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นเชือกคล้องจากด้านบนนะครับจะใช้
อ๋อ ครับผม
คนปีนด้วยกัน สอง คนขึ้นไป
ครับ
ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือเราจะเรียกกันว่า bouldering เวลาปีนเราก็ใส่รองเท้าแล้วก็ปีนได้เลยครับผมความสูงประมาณ
อ๋อ
สี่ถึงห้า เมตร
ไม่มีคน save แล้ว
ใช่ครับครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเป็น
อ๋อ
lead climb ครับผมจะเป็นตัวหน้าผาเปล่าๆกับตัวตะขอครับผมเวลาปีนเราจะใช้เชือกจากด้านล่างคล้องขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อเหมือนเวลาปีนภูเขาปีนหน้าผาจริงๆเลย
ใช่ครับผม
ที่ปีนเราก็ค่อยคล้องไปเองคล้องไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผมอันนั้นก็จะยากกว่าแล้วก็อันตรายกว่า
โอ้ ครับแต่ว่าถ้ามือใหม่เลยเราควรจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับเพราะจะได้มีคน
ใช่ครับผมมือใหม่
save อยู่ข้างล่าง
ถูกต้องครับผมก็จะปลอด่ภัยกว่า
อา ก่อนจะเริ่มเนี่ยผมถามพี่จิวก่อนครับจะเห็นว่ามีตัวอักษรแล้วก็มีสีที่แตกต่างกันออกไปมันบอกอะไรบ้างครับ
มันจะเป็นตัวบอกเกรดครับผมว่าอ่ายากง่ายดูยังไงครับผมง่ายสุดมันจะเริ่มไปที่เกรด
อ๋อ
ห้า เอ
ห้า เอ คือง่ายสุด
ใช่ครับผมเกรดต่อไปจะเป็น
อ๋อ
ห้า บี ห้า ซี หก เอ บี ซี เจ็ด เอ บี ซี ไล่ขึ้นไปนะครับ
แล้วถ้ายากสุดมันจะเป็นเลขอะไรครับ
ยากสุดสำหรับที่นี่ประมาณเลขเจ็ด
เลขเจ็ดนะครับ
ใช่ครับ เจ็ด เอ เจ็ด บี ประมาณนั้น
ระดับเราอ่ะมันก็ต้องห้าสิครับ
<laughs>
ง่ายสุดแต่อย่างที่พี่จิวบอกนะว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ได้มีการจำกัดเพศหรืออายุเลยเราสามารถปีนได้ด้วยแรงของตัวเราเองเนาะ
ใช่ครับ ใช่ จริงๆ การปีนหน้าผาไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อ๋อ
อ่ามันมีเส้นทางง่ายๆ ให้ปีนอยู่แล้ว
ครับ
ขยับตัวไปทีละนิดทีละนิดก็ได้ไม่ต้องซีเรียส
ครับ โอเคเดี๋ยวเราลองปีนกันเลยดีกว่านะครับ
อ่าครับ
อันนี้เนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่จิว
อันนี้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด เมตรครับผม
สิบเอ็ดเมตรอืม
ใช่
สูงอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองเลยกันเนาะ
กติกาในการปีน เราเลือกสีไหนเราจะต้องใช้แค่สีนั้นสีเดียว
การการปีนนี้ก็ยังถือว่าสบายๆผมสามารถหันมือเอามือมาทักทายทุกคนได้ผมยังยังพร้อมไม่ยากจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองปีนขึ้นไปให้ถึงข้างบนเลยครับ ผมพูดตรงๆนะผมไม่กล้ามองลงมาเลยมันสูงมากนะสิบเอ็ดเมตรอะพอขึ้นไปได้แล้วเนี่ยมันภูมิใจไงว่าเราทำได้เดี๋ยวผมจะลอง อีกสักหนึ่งเลเวลดูแล้วกันมันขยับ step มาเป็น หก เอ เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงลองดู อุ้ย อุ้ย อ่ะขอลองอีกทีพี่ขอลองอีกที โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขอออกพี่ ไม่ไหวว่ะ หูยากยาก ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จผมจบที่ ห้า เอ ก็อยากให้ลองมาเล่นกันดูนะครับว่ามันมีหลาย
ใช่
step นะค่อยๆไปทีละ step อ่ะฝากเลยครับว่าถ้าเกิดมีใครอยากจะมาเล่นแบบที่วันนี้ผมได้มาต้องติดต่ออะไรยังไงเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับผม Rock Domain Climbing Gym ครับผม
นี่ฮะก็เขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยาวไปจนถึง สี่ทุ่มเลยเนาะถ้าเลิกงานแล้วรู้สึกว่าโหวันนี้ทำงานเครียดมาทั้งวันลองมาปีนเขาดูได้อยู่กับตัวเองเพราะว่าเวลาที่เราปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนว่าเราต้องอาศัยแรงของเราด้วยตัวคนเดียวในการขึ้นไปแล้วถ้าเราทำได้เนี่ยความภาคภูมิใจมันก็เกิดแล้วเราก็หายเครียดได้ด้วยแต่ว่าสถานที่ถัดไปผมจะพาทุกคนนะครับไปกินเนื้อชื่อว่าร้านเนื้อแคมป์ไฟน้องฟิจิเขาเปิดร้านรอเราอยู่เดี๋ยวไปลุยกันไปขอบคุณมากครับพี่จิววันนี้
ครับ
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆจากกรุงเทพมหานครโดยกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวมาฝากกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับผมขอเอาใจสายรักสุขภาพกันหน่อยนะครับ โดยในช่วงซัมเมอร์แบบนี้หลาย ๆ คนคงไปขยับร่างกายนะครับเพื่อคลายเครียดกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ โดยทางศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบางบอนนะครับเชิญชวนน้อง ๆ หนู ๆ นะครับเด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมครับปิดเทอมเติมประสบการณ์ Sport Summer Camp สองพันยี่สิบสาม ที่เปิดโอกาสให้กับน้อง ๆ นะครับได้เรียนรู้ทักษะกีฬาขั้นพื้นฐานครับเพื่อใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้นะครับยังเปิดโอกาสให้กับบุคคลภายนอกที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมด้วยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนเลยครับ
สำหรับศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาในพื้นที่ สามสิบเอ็ด ไร่ เขตบางบอน จังหวัดกรุงเทพมหานคร นอกจากกิจกรรมฟุตบอล ฟุตซอลที่เป็นที่นิยมแล้ว ยังมีกีฬาที่ให้ความสนใจไม่แพ้กัน คือ กีฬาว่ายน้ำ กีฬาแบดมินตัน และฟิตเนสที่ได้มาตรฐานให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป
ใช่พี่โยนไหมคะ
ใช่ครับผม
สนใจเตะบอลกับพวกหนูไหมคะ
ได้เลย
แต่ถ้าพี่แพ้พี่ต้องปั่นจิ้งหรีดนะคะ
โอ้โห ท้าขนาดนี้เหรอ
ค่ะ
ได้ พี่ไม่กลัวอยู่แล้วฮะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูไปตามเพื่อนหนูก่อนนะคะ
โอเค ได้เลยครับ ต้องลองสักหน่อยฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้เต็มอิ่มกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ผมหนึ่งคนนี่แหละครับที่เต็มอิ่มมากๆเลยคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมนะครับทั้งสนุกทั้งเหนื่อยครับแล้วก็ยังได้ประโยชน์อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยครับช่วยสร้างกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายนะครับโดยเฉพาะขาครับสองนะครับเพิ่มความสามารถในการจัดการระบบหายใจครับสามได้เจอเพื่อนใหม่นะครับพบปะกับสังคมใหม่ๆสี่พัฒนาสมองนะครับได้ลองคิดเกมและห้านะครับก็คือการลดความอ้วนเผาผลาญไขมันครับเรียกว่าครบรสเลยทีเดียวครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจในการเล่นกีฬาฟุตซอลนะครับต้องมาที่นี่เลยครับกับศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางบอนครับ
ได้มาเรียนรู้ทักษะดีๆจากคุณครูและได้มาเตะบอลกับเพื่อนๆ ผมคิดว่าสามารถจะต่อยอดขึ้นไปได้อีกครับ
การที่เรามาว่ายน้ำนะคะทุกวันก็ทำให้เราฝึกระเบียบวินัยอะค่ะที่จะต้องมาว่ายในแต่ละวันค่ะแล้วก็ได้เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายค่ะ
เพื่อเป็นโควต้านักกีฬาในระดับมัธยมครับ
และก่อนที่จะลากันไปในวันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชัน ซี เอส ที ดี นะครับ Smart Member จากศูนย์กีฬากรุงเทพเฉลิมพระเกียรติครับเปิดให้บริการมิติใหม่นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกด้วยครับ
เพียงจองจ่ายจบในแอปเดียวไม่ต้องยุ่งยากเลยแหละครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ต้องเสียใจไปนะครับ สามารถ walk in ทำการสมัครแต่ละศูนย์ที่ต้องการได้เลย
แค่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้เพลิดเพลินกับการออกกำลังกายในช่วงหยุดซัมเมอร์แบบนี้แล้วล่ะครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์รับของได้ที่สนามบิน Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และแล้วก็ถึงร้านที่ผมตั้งตารอคอยมาทั้งวัน location ที่ สาม ของเรานะครับ ร้านเนื้อแคมป์ไฟตั้งอยู่ที่ปรีดีพนมยงค์ซอย ยี่สิบหก หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมหน้าตาไม่เหมือนกับที่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่านี่เป็นสาขาที่ สอง แล้วนะครับ จากสุขุมวิท ยี่สิบสาม ก็ขยับขยายมาสาขาที่ สอง และวันนี้เราโชคดีมาก ๆ ที่เชฟ นั่นก็คือน้องฟิจินะครับ เป็นผู้เข้าแข่งขัน MasterChef Junior Thailand Season สอง อยู่ในร้านด้วย แล้วก็จะรังสรรค์เมนูให้ผมได้ลองชิมจากเนื้อพรีเมียม จะมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันปะ โอ้ร้านเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนมาคาเฟ่เลยแต่ที่นี่เนี่ยเขาดังเรื่องของเนื้อพรีเมียม และผมตั้งใจจะมาหาใครครับ คนนี้เลย สวัสดีครับน้องฟิจิ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
นี่คือเชฟตัวน้อยของเราฟิจิแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟิชินะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งร้านเนื้อแคมไฟครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าของร้านนั่นแหละใช่ไหมครับ สาขาแรกขายดีแล้ว สาขาที่สองขายดีกว่าเดิมอีกนะ
ใช่ครับ
นี่ไหนๆเรามาถึงนี่ทั้งทีนะครับ ให้เชฟฟิจิแนะนำหน่อยว่าเราควรจะชิมเมนูอะไรบ้างครับมาถึงแล้ว
ได้ครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นพวกข้าวเนื้อเต่าของเรานะครับตรงนี้
เมนูเยอะมากเลย ครับผมมันนรกก็เห็นบอกแนะนำใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ มันนรกอันนี้จะเป็นตัว chili paste ครับที่เอามาผัดด้ว้ย
โอ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นตัวขายดีที่สุดครับอันนี้ทานได้ทุกคนเลยครับไม่เผ็ดครับ
ครับ อ่า
ก็คือตัวไข่ลาวาครับ
อ๋อเป็นเนื้อเต๋ากับไข่ข้นลาวา
ใช่ครับ
อ่าแล้วเนื้อที่เราใช้มันเป็นเนื้อส่วนไหนยังไงบ้างครับจากที่ไหน
เอ่อเนื้อของเราเป็นเนื้อโคขุนไทยพรีเมียมครับซึ่งเราคัดสรร้มาอย่างดีเลยครับ
โอ เราก็แบบ represent ความเป็นไทยด้วยเนาะ
ใช่ครับอยาก
โหเห็นบอก
support farmer ไทยด้วยครับ
ดีมากเลย
ครับอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นตัว signature ครับก็คือตัวเอ่อเนื้อย่างเสียบไม้ครับ
อ๋อ จัดไปนั้นเดี๋ยวพี่ไปรอที่โต๊ะนะครับให้พี่จิลุยเต็มที่
ครับ ได้ครับ
โอเคครับตอนนี้เนี่ยอาหารเต็มโต๊ะแล้วครับนี่คือเมนูที่น้องฟิจิเชฟตัวน้อยแนะนำว่าต้องลองทานนะครับ ซึ่งน้องฟิจิบอกว่าทุกอย่างเนี่ยคิดเองทำเองทั้งหมดเลยนะครับ เราต้องชิมจากเมนูแรกเลยนี่เต๋าพริกเกลือกระเทียมกรอบนะครับนี่ข้าวนุ่มๆคือถ้าไม่ทานเนื้อเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นหมูกับไก่ได้นะครับทุกเมนูเลยในร้านนะครับลองชิม หอมมาก อือหือ อืม อร่อยมากคือเนื้อเต๋าเขาอะความสุกกำลังดีไม่เหนียวแทบจะละลายไปกับปากเลยครับแล้วก็พริกเกลือกระเทียมเนี่ยปรุงรสมาอย่างดีมากๆครับมันเข้ากันมากๆเลย อืมอร่อย ข้าวหน้าเต๋าไข่ลาวา อืม อร่อย รสชาติเข้มข้น กลิ่นของเนื้อเนี่ย ยังคงทำหน้าที่ฟุ้งเข้าไปอยู่บนจมูกแล้วหอมมากๆละลายไปในปากเลยอืมอันนี้ข้าวหน้าเต๋ามันนรกนะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ยจะเผ็ดกว่าพริกเกลือกระเทียมนะแต่ดูจากหน้าตาแล้วมันดูไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่นะ อืมหน้าตามันดูไม่เผ็ดเลยเนาะแต่ของจริงอ่ะมันเผ็ดนะเนี่ย แล้วมันเนื้อมันมีความหนึบแล้วก็ละลายไปในปากอืมน้องเขาปรุงรสมาดีมากอร่อย อันนี้คือเป็นเนื้อเสียบไม้นะครับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว อืม จิ้มแจ่วนี่เปรี้ยวเผ็ดหวานกำลังดีแล้วเนื้อเนี่ย นุ่มหอมอร่อยทุกอย่างเลย นี่ เนื้อคลุกฝุ่น อ่า อืมตัวข้าวคั่วเคี้ยวแล้วมันสนุกฟันแล้วมันจะมีรสชาติเหมือนลาบๆเปรี้ยวๆหวานๆอืม ผมลองกินทุกเมนูแล้วต้องบอกว่าอร่อยจริงๆครับเด็กตัวเล็กๆแต่ทำเมนูอาหารได้อร่อยขนาดนี้ฝีมือดีมากๆอยากให้ทุกคนได้มาลองทานกันนะครับส่วนใครที่ไม่ได้กินเนื้อเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นหมูและไก่ได้นะครับแล้วก็ยังมีเมนูอีกมากมายที่วันนี้ผมไม่ได้ลองแต่อยากให้ทุกคนได้มาลองกันก็จะมีสองสาขานะครับสุขุมวิทยี่สิบสามแล้วก็ปรีดีพนมยงค์ยี่สิบหกเปิดตั้งแต่สิบโมงยาวไปจนถึงสามทุ่มเลยใครมาทานเนื้อแล้วเนี่ยอาจจะสั่งเครื่องดื่มเย็นๆมากินแกล้มเนี่ยมันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับเชิญชวนให้ทุกคนมาลองนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยกินอิ่มมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมแบบที่ผมได้มานะครับแต่มาต้องทบทวนดีกว่าว่าวันนี้ทั้งวันโจอี้พาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างเริ่มต้นที่แรกผมพาทุกคนนะครับไปเล่นกีฬา windsurf นะครับไปในบึงไปเจอครูฝึกที่สอนเราอย่างดีจนผมสามารถเล่นเจ้าเรือใบเนี่ยได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่ตกน้ำอีกด้วยนั่นหมายความว่าทุกเพศทุกวัยก็สามารถไปเล่นได้แบบที่วันนี้ผมพาทุกคนไปนะครับหลังจากนั้นแรงเรายังคงเหลือนะครับผมพาทุกคนไปปีนหน้าผาหรือว่าปีนภูเขาจำลองนั่นเองครับก็เป็นการที่ทำให้เราได้ปลดปล่อยพลังความเครียดแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวและยังทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยและปิดท้ายที่วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาที่ร้านเนื้อแคมป์ไฟมาทานเมนูเนื้อสุดพรีเมียมที่น้องพี่จิเชฟตัวน้อยรังสรรค์เมนูให้เราได้ลองทานและทั้งหมดทั้งมวลเป็นเนื้อโคขุนจากไทยรสชาติดีอยากให้ทุกคนได้มาลองทานกันนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้ผมใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือรายจ่ายในแต่ละสถานที่กับกีฬา extreme และอาหารอร่อยๆแต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับมาแล้วนี่คือ คิว อาร์ Code หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลยครับจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางถ้าสแกนไม่ทันก็ search ใน Facebook ได้ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่นำมาฝากกันเพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมโจอี้และรายการของเราจะพาไปเที่ยวไปลุยที่ไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กอล์ฟ
Amarin Tiwi.